พ่อ
ครับ
มือนี่ผมอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือไสพ่อ
แต่นัดนัดโคกับเบอร์เมืองร้อยเอ็ดครับ
มือนี่เพิ่นประชุมกันพ่อเส็งพุ่นนะผมทายดูให้เบิ่ง
ครับ คือว่าทุกอย่างมันต้องมีการประชุมกันครับ แต่เขาซื้อปอซื้อมันเขาก็ประชุมกันว่าสิซื้อกิโลจักบาทครับ
ครับ แม่นบ่
เออ
บัดที่นี่พ่อเส็งพ่อเส็งตุ้มคนไทยมาประชุมกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ พวกเที่ยวมาขายเนี่ยมาเข้าห้องประชุมครับ
เออ
เออเพราะว่าสิขายตัวนี้สิขายราคาทำไหนทำไหนมาเข้าห้องประชุมครับ
เอาอันนั้นแรกเอิ้นเอ็มออนก่อน
เออ เออ คือเอ็มบอลนี่ก็มาเข้าห้องประชุมตั้งแต่ตอนบ่ายครับ ครับนั่งตาแต่โดนแล้วครับขันพี่น้องครบองค์ประชุมย่ำใดก็สิเปิดสภาทันทีครับ
เอาแม่นว่าพ่อเส็ง
ครับเปิดทันทีครับ
พ่อ พ่อเส็งนี่เป็นประธานสภาบ่
ครับเป็นประธานสภาครับ
ไอ้เสเลขา
ครับเลขาแกจับกล้วยขายอยู่ครับเดี๋ยวก็กลับมาประชุมกันครับ
อ๋อเลขาไอ้พุ่น โอ้วันนี้แสดงว่าช่วงนี้องค์ประชุมวันนี้ครบอยู่พ่อเส็งเนาะ
เออ ครับ
เป็นไงวันนี้เขาเจ้าเตรียมความพร้อมในการ
เพราะว่าขันเขาบ่ตรวจสอบไปอย่างเนี่ยบางที่อาจมันสิผิดพลาดได้ครับ
ครับ
เออ คือพอเถียงซื้อกล้วยก็ว่ามันขาดีมันเจ็บขาครับตัวนึงครับผูกไว้แล้วครับ
ครับ แสดงว่ามื้อนี้พ่อเส็งครับราคางัวควายไปไหนมื้อนี้ไปนะเขาจะซื้อแบบไหน
ครับราคางัวควายนี่ก็แล้วแต่เขาสิซื้อนะครับหมูหัน
คือวางสั้น
เออ คือขันเขาว่าซ้ำนั่นก็คือซื้อซ้ำนั่นขันเขาอยากขายก็ขายเขาเลยขันว่าอยากขายเขาเมียบ้านมันนะเขาว่านะครับ
แม่นบ่
วางท่านล่ะ
แสดงว่าเขาบ่มีสิทธิ์อำนาจในการต่อรองเลย
ครับบ่มีสิทธิอำนาจต่อรองอหย่างเลยครับ
ครับแสดง
อืมมีอย่างเดียวคือผู้ใดได้มาถือก็ได้ขายครับ ผู้ใดได้มาแพงก็โอละนอครับ
โอละนอเลย
อืมครับโอละนอครับ พี่น้องครับ
ตายนะครับ
อืม เพราะฉะนั้นพี่น้อง เอฟ ซี ครับคนไทยเฮามีแต่ตัวกันทั้งสิ้นครับ
อืม
เออปากออกมีแต่ตัวมีผู้เดียวที่พ่อเสียถือได้มีพ่อเสียงผู้เดียวครับ
<laughs>
เออครับ
อ๋อเสือซื้ออะไรผู้เดียวก็บ่เสียง
อืม เออปากขึ้นตัวกันเมื่อบ้านเมื่อทองกับผัวกับตัวเมียเมียกับตัวผัวครับ
เอาพ่อของเนี่ยถามเนี่ย
อืม
ขอถามวิชาตัวบ่เสียงในเวลาตัวกันตัวไหนเนี่ยเนี่ย
ครับตัวดัวตัวกันครับ นี่แต่ผัวเมียคู่นี่ครับขันลังมือนี่ขันตัวกันบ่ลงตัวขับรถคนละคันครับนี่ครับนี่ครับ
เต้
นี่นี่ผู้เมียนั่นผู้ผัวครับ
ลูกซ้ายเพิ่นรอได้บ่เสียง
อืม อืมครับขับแซงกันก็เป็นครับ
เต้
<laughs>
สมัยตะกี้
เออ
อันเพิ่นขับรถบ่เป็น
ครับ
บัดนี้เครียดไอ้ผัวหลายนี่ขับรถเองเป็นก็เป็นบ่พ่อ
เออ เออบัดนี้ผัวก็ไม่เกลียดในเมียเนี่ยกูเป็นผู้หัดไอ้แต่มึงบังอาจแซงกูสิพะนะ
เป็นหยัง เต้
<laughs> เนี่ยครับ
เอาบ่เสียงขายขายของบ่เสียงบ่นี่
ครับ
ซี เคฟอร์
เพราะฉะนั้นครับพี่น้องครับ
Big
เออ พี่น้องก็จังวิตกกังวลกับกล้วยมันจอยมันอืดหยาอืดหยังก็จะเลื่อมซี่เคปอดหมิกเด้อ
ครับ
ซี่เคปอดหมิกครับเอาไปมันกินมันตีบำรุงโค้งต่างบำรุงกล้ามเนี่ยกล้วยตัวมันจอยมันตีอ้วนกล้วยตัวมันอ้วนมันตีอ้วนขึ้นหนาบ่ถอยครับ
ครับ
เออกล้วยตัวใดบ่มีกำลังครับกล้วยตัวใดมันบ่ขึ้นบ่อยากเสื่องก็เอาซี่เคปอดหมิกไปมันกินเด้อครับเด้อ
ครับผมสวัสดีครับพ่อ
ครับขอบคุณครับ